สวัสดีคนดูทุกคนนะคะ มาแล้ว COFFEECHACAFE พร้อมแล้วค่ะ พร้อมเปิดสอนแล้วนะคะ ตอนนี้เปิดคอร์สสอนชงตัวต่อตัวนะคะ แบบ private นะคะ ที่ COFFEECHACAFE สาขาสองนะคะ คอร์สที่สอนที่เปิดสอนตอนนี้ก็จะมีสองคอร์ส ก็คือคอร์สแรกจะเป็นกาแฟสด เมนูทั่วไปบวกกาแฟสดนะคะ คอร์สที่สองก็คือจะเป็นเฉพาะเมนูทั่วไปไม่มีกาแฟสด สองคอร์สนี้ก็จะราคาต่างกันนะคะ ส่วนเมนู เมนูรวมๆที่เราจะสอนเนาะก็จะมีเป็นหมวดหมู่ของกาแฟสด ชา นม อิตาเลียนโซดา สมูทตี้ มัทฉะ แล้วก็มะพร้าวนะคะ เป็นเมนูที่เราคัดมาแล้วว่าขายดี ลูกค้าทานดี ลูกค้าทานประจำ ออกดี ไม่มีตุนวัตถุดิบทิ้งนะคะ ก็คือจะสอนเป็นเมนูนั้นเลย แล้วก็จะสอนแบบละเอียดทุกขั้นตอนเลยนะ ตั้งแต่การแบบ เอ่อเริ่มต้นยังไง ทำแบบไหนจะได้คล่อง ทำแบบไหนเราจะได้ชงแบบถนัดมือคล่องมือไม่ติดติดขัดขัดนะคะ เราก็จะสอนแบบละเอียดเลย กลับไปจะได้ทำเป็นนะคะ ส่วนใครที่แบบ ไม่มีพื้นฐาน ไม่มีพื้นฐานเรียนไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่มีพื้นฐานคือเราจะสอนแบบละเอียดเลย จะจับมือทำเลย จะพาทำแบบจับมือทำแบบใกล้ชิดเลย คือเรียนจบไปคือทำเป็นเปิดร้านได้แน่นอน แล้วเราก็จะบอกพิกัด วัตถุดิบที่ใช้ อุปกรณ์ที่ใช้ในร้านด้วย นะคะ ก็คือจะเป็นตัวที่เราใช้ประจำจริงๆนะคะ ขายจริงที่จะแนะนำไป ตอนนี้ก็คือพร้อมมากแล้ว อุปกรณ์ทุกอย่างครบ ยังไงก็อย่าลืมมากันเยอะๆนะคะอ๋อแล้วก็สำหรับใครนะคะที่อยู่ไกล อยู่ต่างจังหวัดอยู่ไกล แล้วก็แบบว่าอยากเดินทางมาเรียน แต่ว่า อยาก ติดต่อที่พัก อยากหาที่พักก็ทักมาที่ เราได้นะคะ เดี๋ยวเราจะจัดแจงหาที่พักให้ด้วย เพราะว่าแถวเนี้ยหอพักก็เยอะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีที่พักนะ หลังจากที่เรียนเสร็จนะคะ เราก็จะมี หนังสือสูตรให้เล่มหนึ่งนะคะ หนังสือสูตรให้หนึ่งเล่ม แล้วก็ น้ำชงที่เราชงนะคะ แล้วก็จะแพ็คให้อย่างดีเอากลับไปทานได้นะคะอ๋อแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ อ่า เราจะดึงเข้ากลุ่ม เราจะมีกลุ่มเรียนนะคะ เราจะดึงเข้าไปสำหรับที่แบบ จะไปเรียนรู้เพิ่มเติมอัปเดตข้อมูลใหม่ๆ พูดคุย ติดต่อพูดคุยกันในนั้นนะคะ เราจะมีกลุ่มปิดสำหรับคนที่มาเรียนด้วยนะ พร้อมเปิดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เปิดสอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ COFFEECHACAFE